เป็น Filter of the Year
อันนี้คือไลฟ์ยังวะ
ไลฟ์แล้ว แต่ว่า มันน่าจะต้องรอ นะนี่ฮะ
ครับ
มันจะ delay นิดนึง
ก็ สวัสดีทุกคน
เฮ้ย จอมันเป็นแบบ นี่คือฟิล์มอะไรวะ
คือ แป๊บหนึ่ง
นี่คือเขาไลฟ์จริงเหรอ
ใช่
แรงมาก
เอาแบบร้อนๆดีกว่า
แรงมาก
แป๊บนะครับ คือ สวัสดีครับพี่โซ ก็ทุกคนจะไลฟ์ แป๊บหนึ่งนะ ครับ
Cocaine, drinking with your friends.
ทำไมมันมัวมัววะ
I cannot pretend. น่ากินมาก
คือ วันนี้นะครับก็ได้เลิกงามยามดีที่ ผมจะแจกตังค์กระตุ้นเศรษฐกิจแฮชแท็กนะครับ แต่ปัญหามันก็คือ
มันได้แค่ใน retweet มันได้แค่แบบว่า
ทำไง
retweet อะ
Cocaine, drinking with your friends.
ขอท่าด้อมหมูยอหน่อย ที่เอานิ้วกลางกับนิ้วนางมาแปะนิ้วโป้ง เป็นอะไรที่สะเทือนใจมากเลยอะ
เขาอาจจะเป็นแฟนคลับคุณหรือเปล่า
ท่านผมขออะไรจากแฟนคลับ เรื่องหนึ่งได้ไหม นั่นแหละครับ อ๋อ เรียนกันอยู่ครับ ทำงานกันอยู่เหรอ แผลที่
ที่เว็บเนี้ยมันได้ในมันได้แค่ของแบบว่า retweet
มือเป็นแผลเหรอคะ เฮ้ย อ๋อครับ ไป ล้มตีเทนนิสมาครับ
ทำยังไงอ่ะ
ก็เลยเป็นแผลนิดหน่อย
มึงเคยทำปะ
Cocaine, drinking with your friends.
พี่วอเปลี่ยนท่าด้อมด้วยค่ะ คืออย่างนี้นะครับ คือทุกคนคือเราจะยอม คนแบบนี้จริงๆเหรอคือแค่มันมาทำตามเราแต่ว่า เราต้องเปลี่ยน
เราต้องยืนหยัดเลย
เพื่อมันเหรอ เราต้องยืนหยัดดิทุกคน
เราต้องเปลี่ยนมันเดี๋ยว
เรายอมไม่ได้ คือ ยอมไม่ได้จริงๆ คือผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ ผมก็จะใช้ต่อไป เพราะว่า ไม่มีเหตุผลอะไรต้องเปลี่ยน
ไม่ใช่อะไรกินนะปะ
อืมมาแล้ว
เอาอะไร
ใช่ครับ อย่าไปยอมครับ คือเท่ากับยอมแพ้นะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนท่า คือประเด็นคือผมมาไลฟ์เพราะว่า ผมใช้โปรแกรมสุ่มไม่เป็นอ่ะ คือถ้าเกิดผมจิ้มนิ้วไปแล้วมัน ทุกคนบอกว่ามันไม่สากลนะครับ หรือจะให้ผมจิ้ม นิ้วไปเลย สุ่มแจก23 ล้าน บริวา ไม่ใช่นะ23 ล้านบาท23เฮ้ย23 บาท23 รางวัลนะครับ คือมีคนแบบว่า ทักมาขอไอเนี่ย ขอ ไลฟ์ด้วยคือยังไงวะ
ที่แต่ไม่ใส่เสื้อคอร์ปอเรชั่น
เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่า แต้มมาช่วยดิ เรียกแต้มมาช่วยดีกว่า
อันนี้คือรู้จักเหรอ
รู้
อ๋อ
ได้ครับ คุณไปทำงานไปเรียนก่อนนะครับ คือ ไม่เป็นไรค่อยมาดูก็ได้ แต่ว่าผมไม่ได้ save live หรอก ก็ นั่นแหละ แต่ไม่ได้เสร็จคำเชิญนะครับ คือผมจะทำไงดีผมจะสุ่มยังไงอะ
มันสุ่มที่เราทำได้คือมันสุ่มจากแค่แบบ retweet ของที่พี่วอลโพสต์อันนั้นแต่ถ้าสุ่มในแฮชแท็กอ่ะมันยาก
เฮ้ยคุณช่วยผมที คือ ใครก็ได้ ใครที่พร้อมจะอธิบายก็ เข้ามา ได้เลยครับ เดี๋ยวผมหาก่อน ไม่ได้เลยเลย <laughs> คือมันทำยังไง คือเนี่ย คือผม จะสุ่มอ่ะ
มันสุ่มจากที่พี่วอลทวิตไหมล่ะอันนั้นคือได้เลย
คือยังไงอ่ะ
มีก็คือสุ่มจากที่พี่วอลทวิตวันนั้นไปอ่ะ23มันอ่ะ
คน retweet เหรอ
อืม
ไม่ได้
แต่
มันต้องสุ่มจากแฮชแท็กดิ
แฮชแท็กใช่ไหม
ระบบ manual ปะ
คือเอาระบบแมนนวลอีกครั้งเหรอ ผมจะได้ไปอัดคลิป
ก็ถ้าไงก็ไหนๆก็ไลฟ์แล้วก็ตรงนี้
อ่า เขาแนะนำว่า พิมพ์ Google นะครับ สุ่ม หาให้หน่อยดิ
นี่หาอยู่ ส่วนมากมันมีแต่แบบ มันมีแต่เว็บอันเนี้ย เว็บ Retweet Lottery อ่ะอันเนี้ยเขาสุ่มจาก Twitter
อ่า ได้แล้วผมก็พิมพ์แฮชแท็กเข้าไปเลยเหรอ อ่าเหมือน
อ่ะได้แล้ว
ไหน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 แล้วโดนทำได้เหรอ
โอ้ มึงมันกระจอกจริงๆมึงพิมพ์แค่ครั้งเดียวก็ถือว่าได้เลยไหนชื่อแฮชแท็กอะไร
ไหนมาดู แฮชแท็ก
พิมพ์ในนี้ดิเอาอันนี้ดีกว่า
ไหนมาดู ไหนโดน
เขาต้อง search ภาษาอังกฤษค่ะ
โอเค
เป็นภาษาไงนะ
ตรงนี้
<laughs> ตรงไหน
นี่ไงเมื่อกี้เจอแล้ว
ฟิลเตอร์หมอกเหรออ๋อ คือกล้องหน้าเป็นอะไร
เอ้ยเป็นภาษาไงวะ อ๋อโอ้โห
ใช้ iPad ไม่เป็นดอกโอ้โห
ไม่ได้ใช้แบตโปรโอ้โหแบตก็เหลือห้า
save พลังงานครับเดี๋ยวนี้ต้องใช้พลังงานอย่างประหยัด
นี่แฮชแท็ก
ไม่ใช่
with hashtag
อ่า
มันบอกจำนวนคนได้เลยปะ
ไม่ลบ แล้วก็
แฮชแท็กอันนี้
อ๋อใช้เสื้อเช็ดจ้า
วอไม่เอา
ได้โอเค
ต้องมีแท็กไหน
warwanarat
เฮ้ยผมทำได้ละเดี๋ยวผมสุ่มเลย
ชึบ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวผมไปอัดคลิปก่อนถ้างั้
warwanarat
วะนะรั
น
27 th
เราคงต้องไปแล้วล่ะครับเดี๋ยว <laughs>
T H
BD
หรือจะให้ผมแบบโพสต์
BD
แค่
T H B D
รายชื่อผู้โชคดีแล้วก็ไม่ต้องอัดคลิป
เราเลือกจำนวนไงวะ
เดี๋ยวขอซ้อมก่อนนะงั้นซ้
ซ้อม
อมสุ่มผู้โชคดีก่อนถ้าได้แล้วเดี๋ยวผมไปอัดวิดีโอ
ทำไมอ่ะ เอ้า แก๊สเตอร์คอมพิวเตอร์สวีท
พี่กับวินเนอร์นี่ไง พี่กับวินเนอร์
อะไรเนี่ย เอ้า อ๋อนี่มันอันนี้คือ
เนี่ย ก็ได้แค่คนเดียวอันนี้ได้คนแรกมาละเราต้องมี23
อ่ะคนแรก
มันจะไม่เร็วกว่า
คน
<laughs> มันแบบมันช้ามันได้ทีละคนเลยเหรอ
ดูนะ ดูนะ
รอคิม
แล้วจำชื่อคนนี้ไว้เลยกูจะพลิกอีกทีหนึ่ง มึงจำชื่อไว้นะ ถ่ายไว้ก่อนก็ได้ถ่ายไว้
ถ่ายคลิปไปละกัน
ไม่ถ่ายอันนี้อันหนึ่งเลยอันเดียวพอ
อันเลยรูป
อ๋อ แล้วก็
เสียงพ่อหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับ
อ่ะได้แล้วกดรัวๆได้กดรัวๆได้
พ่อผมอยู่ไอ้นี่วาปี
พี่ว่ามันกดรัวๆได้
แบบเริ่มทีละคน
เราก็ถ่ายคลิป23 คน
อ๋อแล้วก็รวมกัน
ใช่แต่อันนี้คนที่สองแล้ว
เราเริ่มใหม่ดีกว่า
เออเริ่มใหม่
แล้วคนแรกอ่ะ
ผมเมื่อกี้โมคะ
<laughs> นี่นะครับ
เมื่อกี้คือซ้อม
เฮ้ยเราอยู่ไม่ได้คนนี้ดิเราคนนี้ออกมา
ไม่ได้ อ๋อใช่เออมาโอเคขอโทษด้วยครับ
เดี๋ยวถ่ายคลิป23 คนแล้วก็เดี๋ยวให้เขาไปดูในนั้นดูในทวิตเตอร์
คือผมซ้อม
ถือว่าคนนี้เป็นคนแรกเลยแล้วกัน
อย่าพึ่งเลยเดี๋ยว
ต้องให้พี่วอเป็นคนจิ้มสินะ
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
โดนมาจิ้มไม่ได้ปะ
โอเค ไปเลย กดรัว
อ่ะเดี๋ยวเราต้องรอกดถ่ายคลิปก่อนสิ พี่วอถ่ายคลิปก่อน เนี่ยคนแรกมาละ เนี่ยคือคนแรก
อ๋อ
ๆเฮ้ยขนม
ไปเอา
ได้แล้ว
ไปเอา
ได้แล้ว
ไปเอา
คือเราอัดต้องอัดวิดีโอใช่ไหมหรือว่าไง
ไปเอา ไปเอา
ก็ได้วิธีแล้วนะครับ เฮ้ยหรือเราจะใช้แบบ ผมว่า โอเคผมไป
อ่ะ
อัดคลิปแล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากครับแม้ว่าจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรจากทุกคนเลย
ได้กำลังใจไง
<laughs> ก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
รู้ไหมหายคิดถึง
ครับไปทำงานไปเรียนด้วยนะครับคือ นั่นแหละครับต้องไปเรียนแล้วใช่ไหมโอเคครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย